เรียกได้ว่าดังแบบฉุดไม่อยู่กันเลยทีเดียวนะคะสำหรับซีรีส์เรื่อง Squid Game ที่ไม่ว่าจะออกซีซั่นไหนก็ฮิตติด top rank กันทั่วบ้านทั่วเมือง ซึ่งนอกจากจะมีเนื้อหาที่น่าสนใจทำให้ผู้ชมอย่างเราๆรู้สึกสนุกและลุ้นไปพร้อมๆกับตัวละครแล้ว ก็ยังมีเหล่านักแสดงที่มากความสามารถ มีผลงานปังการันตีกันอย่างหลากหลายท่าน นอกจากนี้ยังมีนักแสดงในซีรีส์บางส่วน ที่ไม่เพียงแค่มีฝีมือการแสดงชั้นเยี่ยมแล้ว ยังมีความสามารถทางด้านดนตรีจนถึงขั้นเดบิวต์เป็นไอดอลกันเลยค่ะ ซึ่งพวกเขาจะเป็นใครและมีผลงานอะไรกันบ้าง เรามาดูพร้อมๆกันนะคะ เริ่มกันด้วยหนุ่มหล่อดีกรีเน็ตไอดอลผู้เป็นเจ้าของช่องวิเคราะห์เหรียญคริปโต อย่างมายองกี หรือผู้เล่น สามสามสาม ที่รับบทโดยอิมชีวาน ซึ่งจุดเริ่มต้นของการก้าวเข้าสู่วงการของเขาก็คือ การเดินสายประกวดร้องเพลงตามงานเทศกาลต่างๆ ด้วยความสามารถและพรสวรรค์ของเขา จึงทำให้ถูกตาต้องใจเหล่าแมวมองทั้งหลาย และได้ติดต่อให้เขามาเป็นศิลปินฝึกหัดค่ะ ในปี สองพันสิบ เขาก็ได้โอกาสเดบิวต์เป็นหนึ่งในสมาชิกบอยแบนด์วง เจ อาร์ หรือ Children of Empire ที่มีสมาชิกทั้งหมด เก้า คน ซึ่งพวกเขาเนี่ยได้เดบิวต์พร้อมกับอัลบั้ม Nativity ที่ทำให้พวกเขาติดอันดับหนึ่งของอัลบั้มชาร์ตและ Artist Chart ค่ะนอกจากนี้ยังมีเพลงที่ฮิตจนติดชาร์ตของจีนก็คือ ซึ่งปัจจุบัน member วงท่านอื่นก็เป็นทั้งนักแสดงชื่อดังและเป็นพิธีกรแถวหน้าของวงการเกาหลีค่ะ เมื่อมีผู้เล่น สามสามสาม ไปแล้ว จะขาดอดีตคนรักสุดแสนจะ cute อย่างผู้เล่น สองสองสอง หรือคิมจุนฮีไปได้ยังไงกันคะ ซึ่งผู้ที่จะมารับบทสุดท้าทายอันนี้จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากโจยูริ ศิลปินหญิงเดี่ยวที่เพียบพร้อมไปด้วยน้ำเสียงสุดไพเราะและสไตล์การร้องที่บอกเลยว่ามีเสน่ห์มากซึ่งปัจจุบันเนี่ยเธอได้อยู่ภายใต้สังกัดการดูแลของค่าย Wake One แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเธอได้เดบิวต์เป็นหนึ่งในสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปวง ไอซ์ วัน ในตำแหน่ง main vocal ที่ผ่านการคัดเลือกจากรายการ Produce สี่สิบแปด ในปี สองพันสิบแปด ค่ะ และนอกจากนี้ในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยเธอยังเคยเข้าร่วมรายการ Idol School อีกด้วยค่ะ และทุกคนทราบกันไหมคะ ว่าความฝันแรกสุดของเธอเนี่ยคือการได้เป็นนักเปียโนมืออาชีพ แต่เมื่อโตขึ้นก็ได้เปลี่ยนเป้าหมายใหม่เป็นนักร้องค่ะ ซึ่งจากหลายๆผลงานที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าเธอเนี่ยสามารถทำตามความฝันของตัวเองได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะนอกจากนี้ยังมีตัวละครหนุ่มสุดเท่อย่างยงชิก หรือผู้เล่น ศูนย์ศูนย์เจ็ด ที่เข้ามาเล่นเกมเพื่อหาเงินไปใช้หนี้ ซึ่งบางก็บอกว่าตัวละครนี้เนี่ยอาจจะเป็นสายลับที่เข้ามาสืบเรื่องราวในเกมหรือเปล่า ซึ่งชาวเน็ตเนี่ยก็ได้วิเคราะห์กันไปต่างๆนานานะคะ เกี่ยวกับตัวเลขที่เขาได้รับ ว่าอาจจะมีนัยสำคัญว่าเขาเป็นสายลับหรือเปล่า ซึ่งอันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้แน่ชัดนะคะ แต่ที่รู้แน่ๆคือ คนที่จะมารับบทตัวละครที่มีมิติตัวนี้เนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากยังดงกึน นักแสดงมืออาชีพที่โลดเล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาตั้งแต่อายุเก้าขวบจากการออดิชั่นนักแสดง ซึ่งนอกจากการแสดงแล้ว เขายังมีความสามารถทางด้านในการร้อง แรป และ produce ที่ฝากผลงานไว้มากมายภายใต้ชื่อ วาย ดี จี ซึ่งเป็น เอ เค เอ ของเขาค่ะ
페노메코와 떼지 비기리비 콜라보레이션.
และคนสุดท้าย สุดพีค ตั้งแต่เริ่มเปิดตัวนักแสดงนำในซีรีส์ Squid Game ซีซั่นที่ สอง ก็ทำเอาแฟนๆ นับวันเขาดาวรอที่ได้ได้เจอสุดยอดแรปเปอร์ในตำนาน อย่างท็อป Big Bang หรือที่แฟนๆ จะเรียกกันว่าปู่ท็อป ซึ่งก็ได้สวมบทบาทเป็นธานอสหรือผู้เล่น สองสามศูนย์ แรปเปอร์สุดหล่อมาดกวน ที่มาสร้างสีสันให้กับเกมเป็นอย่างมากค่ะ ซึ่งอย่างที่เรารู้กันดีนะคะ ว่าปู่ท็อปของเราเนี่ยเป็นอดีตหนึ่งในสมาชิกวงบอยแบนด์ที่ได้ขนานนามว่าเป็น King of K-pop อย่าง Big Bang ที่ได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการอุตสาหกรรมเพลงเกาหลีใต้ ไม่ว่าจะเป็นเพลงฮิต
Fantastic, baby.
ท่าฮอต
Bang bang bang.
ที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานกี่ปี ผู้คนก็ยังคงพูดถึงกันอยู่ ซึ่งฮิตไม่ฮิตก็ดูเอานะคะ ว่าขนาดตัวละครในซีรีส์เองเนี่ยยังเต้นท่านี้เลย นอกจากนี้เขายังมีฝีมือการแรปที่สุดแสนจะเท่ ทั้งการมีโทนเสียงที่ต่ำ มีสไตล์การแรปที่เป็นเอกลักษณ์ เรียกได้ว่าสมกับฉายาที่ไอดอลรุ่นน้องเนี่ยได้ขนานนามว่าเขาคือสุดยอดตำนานแรปเปอร์เลยก็ว่าได้ค่ะ
부터 열까지 모든 게 다 한 수위 모래벌판 위를 미친 듯이 뛰어봐도 거뜬한 우리.
หากทุกคนชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ